ครับไปดูที่โรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นข่าวดีนะครับเริ่มเดินเครื่องการผลิตแล้วนะครับหลังจากน้ำที่ท่วมขังนั้นลดลงจนแห้งสนิทครับ
ก็โดยจากสถานการณ์น้ำนะคะ หลังจากที่น้ำที่ท่วมในอำเภอวังน้อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมก็ส่งผลให้นิคมอุตสาหกรรมแฟคทอรี่แลนด์นะคะ ระดับน้ำแห้งจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ถนนทุกสายและโรงงานทุกแห่งน้ำลดจนแห้งสนิทค่ะ โรงงานจึงได้เปิดเดินเครื่องตามปกตินะคะ ซึ่งพนักงานตามโรงงานต่างๆ ก็ได้ทยอยเข้าไปทำงานแล้วด้วย ต่างก็รู้สึกดีใจละค่ะที่ได้กลับไปทำงาน ขณะที่บางโรงงานนะคะ เร่งซ่อมแซมเครื่องจักรที่ถูกน้ำท่วม โดยมีการตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อให้กลับมาเดินเครื่องได้เหมือนเดิม ซึ่งโรงงานหลายแห่งสามารถผลิตชิ้นงานได้แล้วนะคะ แล้วก็จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าตามคำสั่งซื้อได้ตามปกติด้วย ส่วนที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินในวันจันทร์นี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่และพนักงานของโรงงานต่างๆ ก็จะเข้าทำความสะอาดโรงงานนะคะ ก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการได้กว่า 50 โรงงาน ภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ด้าน BOI นะครับเปิดเผยว่าเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นส่งผลให้โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งในภาคกลางที่ได้รับผลกระทบนะครับแจ้งขนย้ายเครื่องจักรไปผลิตที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นการชั่วคราวโดยผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับได้นำวัตถุดิบมาที่โรงงานเครือข่ายในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร 2 ที่อำเภอสูงเนินนะครับโดยจะใช้โรงงานดังกล่าวผลิตชิ้นส่วนประมาณ 1-3 เดือนและปัจจุบันมีนักลงทุนญี่ปุ่นหลายรายนะครับสนใจขออนุมัติการลงทุน
คันจะไปที่ นิคมอุตสาหกรรม
ในจังหวัดนครราชสีมาเพราะมีปัจจัยเสี่ยงจากน้ำท่วมน้อยกว่า
ไฮเทค อีก 9 คันจะไปที่ เขต ประกอบการอุตสาหกรรมรถ
นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเชื่อมั่นนะครับว่านักลงทุนชาวญี่ปุ่นนั้นจะไม่ถอนการลงทุนนะครับเนื่องจากไทยกับญี่ปุ่นมีสัมพันธภาพที่ดีและเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมหนักครับก็ยังไงก็อย่าวางใจนะครับสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไม่ว่าชุดไหนจะต้องทำจากนี้อย่างต่อเนื่องคือการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบครับ